ปรากฏการณ์ค่ำคืนอันมืดมิดของจิตวิญญาณมีความสำคัญกับชีวิตคุณอย่างไร คุณกำลังดำเนินชีวิตไปตามเส้นทางที่นำคุณไปสู่การแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่คุณได้ผจญมายาวนานให้ลุล่วงเสร็จสิ้นสมบูรณ์ ซึ่งมีหลายคนที่กว่าจะเข้าใจอย่างทะลุปลุกโปร่งในเป้าหมายสำคัญของปัญหาต่างๆเหล่านี้ ก็ต้องรอให้เหตุการณ์นั้นๆได้ผ่านพ้นไประยะเวลาหนึ่งก่อน แล้วจึงหันกลับมาทบทวนใหม่ในมุมมองที่แตกต่างกันออกไป โดยเฉพาะเหตุการณ์ของค่ำคืนอันมืดมิดของจิตวิญญาณ ที่มันยังคงเกิดขึ้นกับคุณอยู่ทุกวัน ซึ่งได้ทำให้คุณและใครหลายคนต้องประสบกับความล้มเหลวมานับครั้งไม่ถ้วน กับความพยายามที่จะหลีกหนีมันไปให้พ้นนั้น พวกเราขอแนะนำว่า อย่าทำตัวเองให้ลำบากมากไปกว่านี้เลย และคุณไม่ได้รับบทหนักมากเกินกว่าที่คุณจะได้รับได้แต่อย่างใดเลย แต่หากคุณเป็นคนหนึ่งที่รับมันได้อย่างมากมายเหลือคณานับแล้วก็ ขอให้รับรู้ว่าคุณกำลังก้าวสู่บันไดแห่งการเลื่อนระดับ และคุณจะได้พบกับความรอบรู้ด้วยตัวคุณเอง หากคุณสามารถก้าวผ่านสิ่งยั่วยุที่มาพร้อมกับบททดสอบต่างๆ ที่กำลังกลุ่มรุมคุณอยู่ในเวลานี้ไปได้ อีกทั้งจะได้รับพลังอำนาจและความตระหนักรู้เพิ่มพูนยิ่งขึ้นไป เพื่อให้คุณได้นำการรู้แจ้งนี้ไปใช้กับเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ มิใช่ให้คุณนำไปใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตนแต่อย่างใด ดังนั้นจงค้นหาความเปลี่ยนแปลงในด้านบวกที่อยู่ภายในตัวคุณเองให้พบ แล้วคุณจะประสบกับซินครนิซิตี้ที่เป็นดั่งสายธารแห่งพรอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเป็นเจ้าที่ยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณอยู่เสมอในชีวิตประจำวัน จนคุณรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดาไปแล้วสำหรับคุณ